สำหรับกลุ่มเกษตรกรเครือข่ายของเรานะคะ ที่มาจากจังหวัดสกลนคร มุกดาหาร ชัยภูมิ และนครพนมนะคะรบกวนทุกท่านไปที่ฐานที่1ก่อนเลยค่ะนะคะฐานการเรียนรู้ที่1นะคะ
ตรงไหนครับ
ฐานการเรียนรู้
ศูนย์
ฝ้ายนะคะ ตอนนี้เรามีเรื่องของเจ้าหน้าที่นะคะซึ่งเราได้รับเกียรติจากทางท่านผอ.ศูนย์วิจัยพืชไร่นครสวรรค์
เจ้าหน้าที่ ครับรอท่านอยู่แล้ว ใช่ครับ
นะคะ ท่านจะมาแนะนำนะคะค่ะเรียนเชิญค่ะค่ะเดี๋ยวระหว่างนี้เราก็จะนำเรียนท่าน นายกเหล่ากาชาดนะคะ ไปเยี่ยมชมที่นิทรรศการนะคะ แล้วก็ขออนุญาตไปที่จังหวัดอุดรธานี
จังหวัด
กาฬสินธุ์เลยและหนองคายนะคะ
อ่า ครับ
เรียนเชิญทุกท่านได้ที่ศูนย์เรียนรู้ที่2นะคะ เรื่องของการผลิตคามนะคะ เจ้าหน้าที่ประจำฐานได้เลยนะคะ ค่ะส่วนจังหวัดขอนแก่นนะคะ วันนี้จังหวัดขอนแก่นและหนองบัวลำพูนะคะ มาเยอะมากเลยนะคะรบกวนทุกท่านนะคะ
เชิญเลยครับ
แบ่งออกเป็น2กลุ่มนะคะ และเข้าประจำที่ฐานการเรียนรู้เรื่องของชีวพันธุ์นะคะ ในจุดที่3ที่บริเวณตรงกลางแปลงสาธิตเลยนะคะ
ฐานที่สาม ใช่ครับ
อย่าลืมไปนะคะชีวพันธุ์ต้องไปรับแจกนะคะ
จำได้ไหมครับพี่อิ๋ว
วันนี้มีหลายอย่างเลย
เกษตรกรจังหวัดไหนบ้างนะครับพี่อิ๋ว
นะคะ ค่ะเกษตรกรจังหวัดขอนแก่นนะคะ ขออนุญาตให้ทุกท่านแบ่งออกเป็น2กลุ่มนะคะขอนแก่นหนองบัวลำพู2กลุ่มนะคะ ไปที่ฐานการเรียนรู้ที่3และฐานการเรียนรู้ที่4เรื่องของเครื่องจักรกลการเกษตรนะคะ ระหว่างนี้นะคะ หรือท่านผู้มีเกียรติท่านไหนนะคะ อยากจะเดินเยี่ยมชมนะคะ ฐานต่างๆนะคะ ท่านสามารถเข้าได้เลยนะคะ แต่อยากจะให้ทุกท่านนะคะ เข้าตามรอบของการบรรยายของเจ้าหน้าที่นะคะ
ใช่ครับ
ท่านจะได้รับทราบข้อมูลเทคโนโลยีของกรมวิชาการเกษตรอย่างครบถ้วนนะคะ ขณะนี้นะคะท่านนายกเหล่ากาชาดนะคะท่านก็กำลังเดินเยี่ยมชมจุดนิทรรศการนะคะของ การวิจัยสู่ชุมชนค่ะ
เราอยู่ที่
ค่ะเจ้าหน้าที่ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะค่ะเจ้าหน้าที่รบกวนเจ้าหน้าที่ประจำฐานได้เลยนะคะ
อาจารย์เอมออนอยู่ไหนครับอาจารย์เอมออน
ค่ะ
ทางนี้ครับทางนี้ครับ
อันนี้ของจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
วิชาการครับอาจารย์เอมออน
เจ้าหน้าที่อาจารย์นิมิตคะอาจารย์สุปตาเชิญค่ะ ท่านมาจากกาฬสินธุ์ เราก็จะชมกาฬสินธุ์เยอะเป็นพิเศษค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นกลุ่มป้ายนะคะเชิญค่ะ
มีอยู่ที่เราไปทำงานจะมีอยู่สองกลุ่ม แล้วปีสุดท้ายเราขยายเพิ่มอีกหนึ่งกลุ่ม จะเป็นกลุ่มที่เป็นเกษตรกรที่ทอผ้าฝ้ายธรรมชาติอยู่ตำบลยางตลาด ใช่ครับอยู่ตำบลตัวเนี้ยหลักๆผลิตภัณฑ์ที่เขาทำได้เขาจะส่งสหกรณ์เครดิตยูเนียน ซึ่งเขาเอาพันธุ์ของเราไปพอเขาปลูกแล้ว เส้นใยของเขาจะดีทำให้พอแล้วผลิตภัณฑ์ที่ได้ส่งตามแทบไม่ทัน กลุ่มที่สองจะเป็นกลุ่มเกษตรกรอยู่ตำบลทุ่งอยู่อำเภอเมืองนะครับเป็นกลุ่มเกษตรกรที่ทอผ้าแล้วก็แปรรูป เกษตรกรก็จะทำเรื่อง eco print
ตัวนี้เป็นผ้า eco print นะคะ
ใช่ครับซึ่งทั้งหมดในการปลูกเทคโนโลยีทั้งหมดทั้งการปลูกและแปรรูปเราให้เกษตรกรเน้นธรรมชาติเป็นหลักลดการใช้สารเคมีซึ่งเรามีเทคโนโลยีเรื่องการใช้ชีวพันธุ์ให้เกษตรกรมีแค่ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวที่ให้เกษตรกรใส่ที่เหลือจะเป็นธรรมชาติ
อันนี้อยากจะบอกเลยนะคะว่าของกาฬสินธุ์เราผลิตเส้นใยสีเขียวได้สวยมาก แล้วก็ที่จริงแล้วนะคะที่กรุงเทพนะคะเขาบอกว่าทำไมของโซนนี้ถึงได้ขายของได้แบบเราต้องให้เกษตรกรรับราคาแล้วเพราะว่าทางนู้นเขาซื้อขายกันเมตรละ800นะคะพอเส้นใยสีเขียวนี่คือ premium grade เลยนะคะค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้เป็น rare item ค่ะ คือผลิตก็จะค่อนข้างไม่พอขายอยู่แล้ว แล้วเกษตรกรเราก็ที่หนูจะต้องนำเรียนท่านอาจารย์นิมิตแล้วก็อาจารย์สุภตาให้ช่วย up ราคาให้เกษตรกรนิดนึงนะเพราะตอนนี้เราขายถูกเกินไปนะคะค่ะ
ก็มีของไหมสมเด็จอ่ะเขาก็เอาผ้าไม่รู้เขาผลิตเองหรือว่าเขามารับจากของพวกเราไหม ไม่เขาเอาไปตัดเสื้อของคุณอดุล
อ๋อค่ะไม่ค่ะอันนี้เขาจะเป็นเซ็ตของเรา
ไหมสมเด็จ
ไหมสมเด็จ
ไหมสมเด็จไม่ได้เขาน่าจะ
อนาคต
อนาคตค่ะ
เพราะว่าของเขาเนี่ยเขาก็ทอผ้าแพรวาอยู่แล้วไงถ้าเราไปนำเสนอโดยที่หนึ่งเขามีชื่อเสียงอยู่แล้วไงแล้วก็เอาของพวกเราไปตัดคู่กันไปตัดมันก็น่าจะ แต่ว่าปกติก็ทำไม่ทันอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
เพิ่มเติมอีกนิดนึงอีกอย่างหนึ่งในปัจจุบันเนาะเราที่นี่เราจะมีวัดที่เขาสนใจและอาจารย์ท่านสนใจและท่านให้ชาวบ้านปลูกฝ้ายแล้วก็ให้ทอสำหรับชุมชน
นครพนมหนองคาย กาฬสินธุ์ขอนแก่น
ซึ่งที่ผ่านมาเกษตรกรก็จะเน้นเรื่องของเทคโนโลยีในการผลิตเพื่อให้ได้เส้นใยคุณภาพค่ะ แล้วก็เรื่องของการใช้สารเคมีควบคุมศัตรูพืชซึ่งกรมวิชาการเกษตรเองก็จะ
ฝ้ายครามนะครับ ศูนย์เรียนรู้วิชาการเกษตร โดยท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดขอนแก่นครับกำลังชมบูธของกาฬสินธุ์หนองคาย
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปถึงเจ้าหน้าที่จัดฐานนะคะประจำที่ฐานได้เลยนะคะ ตอนนี้ทางท่านผู้มีเกียรติเข้ามาร่วมงานนะคะได้กระจายไปที่แต่ละฐานแล้วนะคะในส่วนของโซน
จังหวัดขอนแก่น
นะคะโซนที่3นะคะจุดจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากฝ้ายครามนะคะรบกวนทุกท่านเบาๆมือนิดนึงนะคะค่ะ เพราะว่าเรากลัวว่าของจะไม่พอสำหรับในช่วงบ่ายนะคะ วันนี้เราจัดงานกันทั้งวันนะคะ แล้วก็ส่วนท่านไหนที่สนใจนะคะแล้วก็ ชิ้นที่สนใจนะคะโดนจับจองไปแล้วนะคะ สามารถที่จะ
ท่านคะของขอนแก่นเราก็มีค่ะ
จับจองได้สั่ง จองกันไม่ได้นะคะค่ะ
ขอนแก่นบ้านเราค่ะ
ขออนุญาตนำเรียนท่านนายกเหล่ากาชาดนะคะนี่เป็น
ค่ะ
กลุ่มของจังหวัดขอนแก่นนะคะอยากจะนำเรียนเกี่ยวกับลายอะไรนะคะ
ไดโนเสาร์
ลายไดโนเสาร์ค่ะ
ค่ะซึ่งจังหวัดขอนแก่นเราก็มีกลุ่ม